ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทางช่องธาดาพารวยมาเลยดึกๆอีกแล้ว ดึกก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ดึกก็ไม่เป็นไร
ปล่อยนกปล่อยปลายังได้บุญ
ได้หวยมาแล้วเด้อจ้ะ ก็ส่งมาให้ทางไลน์ ส่งมาแล้ว ส่งมาแล้ว ชุดสองตัวนะคะ วันนี้มีสองตัวค่ะ เพื่อนค่ะ สองตัวอย่างเดียวนะคะ ล่างค่ะ สองตัวล่างนะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนาหกเจ็ดค่ะ เลขออกวันอาทิตย์นะคะ น้องๆค่ะ ได้มาก็เอามาลงให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงดวงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆ จะเข้าได้ไหม จะออกให้ไหมหลังงวดนี้ค่ะ ตามที่เขาให้มาแบบนี้เนาะ เลขงวดวันที่ สิบหก เลขออกวันอาทิตย์ ให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดวงดูนะคะ เสี่ยงดวงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยค่ะ มีอยู่สี่ชุดนะคะ ชุดสองตัวมีอยู่สี่ชุด เลขสวยๆทั้งนั้นค่ะ งวดนี้ค่ะ จะออกให้อีกไหม ออกให้ก็จะดีใจเลยเลยเนาะ ขอให้ถูกให้นะคะ ขอให้ออกด้วยเด้อ งวดนี้เขาให้มาแล้วค่ะ สามตัวแล้วค่อยเอาพรุ่งนี้นะคะ เมื่อวานให้ไปแล้วสามตัว เลขก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ เลขก็คล้ายๆกัน วันนี้ก็ใให้มาก็ ให้น้องๆเอาไปเสี่ยงดูสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพื่อมีโชคมีลาภให้งวดวันที่สิบหกมิถุนาเลขออกวันอาทิตย์นะคะน้องๆค่ะ เลขออกวันอาทิตย์ ชุดสองตัวล่าง แล้วก็ซื้อบนด้วยนะเนาะล่างบนเลย เดี๋ยวซื้อบนออกล่างเดี๋ยวซื้อล่างออกบนก็ต้องซื้อดักไว้เลยนะคะน้องๆค่ะ เลขงวดนี้ค่ะก็ให้มาแล้วซื้อดักไว้เลย อัดคลิปดึกเดี๋ยวกว่าจะเสร็จอีกก็เออหลาย ดึกหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ พรุ่งนี้ ดึกหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะน้องๆค่ะ เราก็ให้เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคซื้อฉลากนั่นแหละค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ชุดสองตัวมีอยู่สี่ชุดนะคะน้องๆส่งมาให้อันนี้ก็แม่นนะคะส่งมาให้ทางไลน์ จี แอล เจ แอล นี่ ถูกบ่อยอยู่นะถูกบ่อย วันนี้ก็ขอให้เข้าให้อีกเด้อวันนี้นะ อืมคนดูเยอะแล้วสิบเอ็ดแล้ว งวดวันที่สิบหกมิถุนาเลขออกวันอาทิตย์นะคะ ส่วนมากจะออกแบบนี้นะคะ คนทำหวยเขาให้มานะคะน้องๆค่ะ เขาบอกว่าจะออกแบบนี้น้องดูนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนาเลขออกวันอาทิตย์ ส่วนมากมันก็เบิ้ลเนาะ อัดคลิปดึก <laughs> อัดคลิปสี่ทุ่มมาง่วงนอน ง่วงนอนง่วงนอน เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ลงช่องเสร็จก็อาบน้ำนอนเลย ชุดสองตัวล่างงวดวันที่ สิบหก มิถุนาเนาะดูค่ะ เราก็ซื้อบนล่างแล้วเนาะ ค่ะ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์แปด สี่หกนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ชุดสองตัวล่างนะคะ น้องๆชอบก็หาซื้อไว้นะเออไม่ชอบก็ผ่านค่ะ เราก็ให้มาเป็นแนวทางนะ เราก็ได้มาก็มาลงให้น้องๆ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ แนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นแนวทางนะคะน้องๆ เลขก็มีเข้ามีหลุดอย่างว่าแหละค่ะ บางทีก็เข้าให้เนาะ บางทีก็ไม่เข้าให้ ส่วนมากเจ้านี้ก็เข้าบ่อยนะ ให้น้องๆเอาไว้เสี่ยงดวงก็แล้วกันค่ะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะ เสี่ยงแต่พอดีเนาะ ไม่ต้องเยอะ น้องๆดูอีกรอบนะคะ ชุดสองตัวล่าง หนึ่งแปดหนึ่งเก้า แคปหน้าจอไว้ค่ะ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ศูนย์แปด สี่หก งวดวันที่ สิบหก มิถุนาเลขออกวันอาทิตย์นะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทางช่องก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ลงคลิปใหม่ๆน้องๆก็จะได้ ดูได้รับชมเก็บไปไว้เสี่ยงดวงซื้อฉลากนะคะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนเลขออกวันอาทิตย์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมดูให้จบให้ด้วยนะ มีโฆษณาให้ก็ดูให้หน่อยนะคะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ